ได้เวลาปลูกผักกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้แม่หน่อยจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักชีลาวกันนะคะ ก่อนจะลงมือปลูกก็มาพรวนดินเตรียมไว้ และกล้าผักของแม่หน่อยก็จะเพาะไว้ในถาดหลุมให้โตและแข็งแรงทุกครั้งก่อนลงปลูกค่ะ หลังจากเพาะเมล็ดแม่หน่อยจะเลี้ยงไว้ประมาณ 13-14 วัน และให้เขาผลิใบออกมา 3-4 ใบก่อน จากนั้นก็เตรียมลงปลูกได้เลยค่ะ แม่หน่อยจะใช้ปลายช้อนแกงงัดต้นกล้าออกมาจากถาดหลุมเหมือนเคยนะคะ วิธีนี้ง่ายและไม่ทำให้ดินที่ต้นกล้าของเราแตกออกมาด้วยค่ะ ถ้าเราเพาะต้นกล้าให้โตและแข็งแรงก่อน เวลาลงปลูกแล้วลำต้นก็จะตรงสวยงาม ไม่โย้ไปเย้มาเหมือนตอนหว่านลงไปนะคะ เราสามารถกำหนดแถวและระยะห่างของต้นกล้าได้ด้วยค่ะ วิธีนี้ทำให้ต้นกล้าของเราโตไว และมีผักงามๆไปทำอาหารทานสมใจแน่นอนค่ะ หลังจากที่แม่หน่อยเพาะต้นกล้าให้ชมเมื่อวันก่อน ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามาว่า ดินที่แม่หน่อยใช้เพาะคือดินอะไร ทำไมผักดูงามและโตไวจัง เวลาที่แม่หน่อยเพาะต้นกล้าก็จะใช้พีชมอสเป็นตัวช่วยทุกครั้ง เพราะเขามีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อพืชต่างๆมากมาย พีชมอสยี่ห้อคาสแมนที่แม่หน่อยใช้นำเข้าจากเยอรมันนะคะ มีโครงสร้างที่โปร่ง ช่องว่างอากาศสูง เก็บความชื้นได้ดี ค่า pH ต่ำ และผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว และได้รับมาตรฐาน RHP เหมาะสำหรับเพาะต้นกล้าไม้ดอกไม้ประดับ และพืชผักต่างๆด้วยค่ะ และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกผักกันบ่อยๆ ซื้อยกกระสอบคุ้มสุดๆไปเลยค่ะ หรือถ้าหากเพื่อนๆท่านใดปลูกกันนิดๆหน่อยๆ ก็มีขนาด 1 กิโลให้ไปลองใช้ดูนะคะ สำหรับแม่หน่อยที่ชอบปลูกผักบ่อยๆ ตั้งแต่ใช้ยี่ห้อนี้มาก็ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยค่ะ สนใจพีชมอสแม่หน่อยมีแปะตะกร้าไว้ใต้คลิปให้แล้วนะคะ ชวนคุยกันเพลินๆ ตอนนี้แม่หน่อยก็ปลูกผักเสร็จแล้วค่ะ จากนั้นก็มารดน้ำให้เขากันต่อเลย สำหรับผักที่ปลูกใหม่ๆ แม่หน่อยจะใช้ฝักบัวเล็กในการรดนะคะ แล้วรดอย่างเบามือต้นกล้าของเราจะได้ไม่ล้ม หมั่นรดน้ำเช้าเย็น และใส่ปุ๋ยบำรุงบ้าง ผักของเราจะได้โตไวๆ และพร้อมให้เราเก็บไปทำอาหารรับประทานกันค่ะ